สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกานต์อีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง กาญจนาพาเพลิน ติดข้าง มือนี่กะ สมมติถึงประเด็นที่ตอนนี้ ร้อนแรงมากเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะร้อนแรงขนาดไหนจนดิฉัน ผิวดำมากเลยค่ะว่าร้อนแรงมากมันไหม้มากทุกคนตอนนี้คือแบบ ทุกคนก็ต้องดูนะคะ ดิฉันน้องกานต์คิดว่าทุกคนก็น่าจะทราบเป็นอย่างดีนะคะว่า มันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องของ น้องกานต์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คบกันค่ะ
น้องกานต์ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คบกันค่ะ
<laughs> แมนค่ะคิดตัว คือเรื่องว่า แพรวพราวแสงทองหรือว่าหัวหน้าของเรานะคะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เน็ตไอดอลชื่อดังจากประเทศฟินแลนด์นะคะแล้วก็อยู่อุดรนะคะ ซึ่งคบกัน คือแบบ สะเทือนวงการหมอลำมากตอนนี้หมอลำจริงนะคะ สะเทือนมาก ไม่ ทุกคนคาดว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้คบกันแต่ว่ามันก็จะมีแอบบางคนแบบจิ้นคู่จิ้นกันใน YouTube อะไรประมาณนี้ของพี่แพรวพราวนะคะที่แบบเขาบินว่าแบบ จิ้นกันเอียงกันนู่นนี่ก็เคยมีคนมินแต่ว่าตอนนี้คือคบกันจริงๆแล้วเปิดโตกันแล้วค่ะคบกันคุยกันมาได้ประมาณ1 ปีกว่านะคะที่ สับๆมานะคะแต่ เมื่อนี้ก็จะมา เว้าเรื่องเพิ่นละสองคนนะคะ ว่า คิดจังใดจังสันจังสี่แบบมีความ คิดแบบใดที่แบบได้ฮู้ว่าเพิ่นคบกันหรือว่า เป็นแฟนกันได้สิแหม มื้อนี้ก็สำหรับตัวน้องกานต์นะคะน้องกานต์ก็คิดว่า กะ จังใดล่ะ ก็ซื่อๆแหมก็แบบ ว่าก็ซื่อๆก็บ่ได้อิหยังมากมายก็แค่ว่าก็ดีใจกับหัวหน้าด้วยนะคะที่ได้ คบกันเป็นฝักเป็นฝานะคะแบบว่าได้เปิดเผยกันแล้วแบบเปิดโตกันแล้วอะสิแหม ตอนน้องกานต์เข้ามาวงแพรวพราวตอนแรกนะคะ ก็รู้สึกว่าอุ๊ย ผู้ใหญ่บ้านคือได้มันร้องเพลงอยู่นี่ แต่ว่าสักกะเป็นแบบหูตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วว่าคล้ายๆว่าเพิ่นจะแบบคุยกันเพราะว่าน้องกานต์ก็ดูออกนะคะ ตั้งแต่แรกนะคะแต่ว่าก็บ่ได้เป็น ก็บ่ได้ถามว่าคบกันบ่ค่ะคบกันอยู่บ่ก็บ่ได้ถามสิเด้ก็แบบก็ฮู้อยู่แต่ก็บ่ปากจังซี่แหมก็ซื่อๆตามประสาเฮาแบบมอๆแม่ๆนะคะ แต่ว่าในใจก็ฮู้อยู่ พอมามื้อนี้เปิดโตก็รู้สึก ดีใจนะคะที่เพิ่นได้เปิดโตแล้วก็ว่าแล้วก็หมั้นกันแล้วนะคะแบบว่าสิได้แบบ หมั้นกันตามประเพณีอีสานแบบเรียบง่ายแบบบ้านๆแบบ สวยสไตล์บ้านๆนะคะ แล้วมีบางคนก็บอกว่าอายุห่างกัน10กว่าปีคบกันได้หรอ แบบ ผู้เฒ่ากินเด็กน้อยหรือว่าอิหยังจั่งซี้แหมกะ สำหรับน้องกานต์คิดว่าการที่อายุหลายหรือว่าอายุน้อยที่จะคบกันมันก็บ่แม่นเรื่องแปลก เหมือนกับกิ๊บปอน Channel ก็บ่เป็นหยังเห็นบ่เขายังคนละเขายังแบบกะเทยกับผู้หญิงเนาะมันก็แบบ บ่เป็นตาคบกันแต่มันก็คบกันได้เพราะมันเป็นความรักนะคะออกข่าวก็เยอะแยะค่ะ แบบเด็กน้อยอั่น จักปีก็30กว่าปีไปคบกับผู้เฒ่า60อิหยังจั่งซี้แบบ ในข่าวก็เยอะแยะมันก็บ่แม่นเรื่องแปลกมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ก็รู้สึกแต่ว่าอั่นสำหรับแพรวหัวหน้า แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ถือว่าห่างกันหลายก็แค่10ปีนึงก็ หัวหน้าก็บ่ได้เฒ่าก็หน้าเลาก็บ่ได้เฒ่าเนาะเลาก็เลาก็สมกันเลาก็สวยงามแบบสวยแบบสวยงามนะคะเลาก็บ่ได้ เบิ่งแปลกอิหยังแต่ว่ามันก็ โอเคก็สวยสำหรับน้องกานต์ก็คิดว่ามันก็บ่ได้แปลกมันก็เป็น ความรักเนาะสู่แบบเราก็ต้อง คือจั่งเรามักผู้ใดจั่งซี้ ส่วนเขาเฒ่าแรงจั่งซี้เราได้มักแล้วจั่งซี้เราก็มักเราก็ห้ามบ่ได้ เพราะว่าคันเรามักแหม แม่นเราต้องแบบ ทุกคนอายุ ต่างกันก็รักกันได้เพศต่างกันก็รักกันได้ซุมื้อนี้เพศกับอิหยังมันก็หลายอย่างมันมักกันได้เบิดล่ะพ่อแม่พี่น้อง อั่น ทอมกับกะเทยก็มี อั่นอิหยังเกาะเกย์กับทอมกับอุ๊ยหลายอย่างค่ะมีเบิดค่ะแต่ว่าเขาบ่ทันได้เปิดเผยซื่อซื่อเพราะมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่เรื่องที่แบบ เรื่องที่ว่าซุมื้อนี้ในปีนี้ก็สังคมเขาก็รับได้เบิดแล้วบ่แม่นเป็นเพศหยังเพศหยังก็อย่าเขาก็รับได้เบิดนะคะ ก็สำหรับน้องกานต์คิดว่าอายุต่างกันมันก็มักกันได้คือเก่ามันบ่เป็นหยัง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คบกันเพื่อดรามอิหยังเกาะบ่แม่น คบกันเพื่อสร้างกระแสหรือเปล่าอันนี้ก็มาบอกเลยว่า บ่ได้สร้างกระแสค่ะเพิ่นคบกันอีหลีค่ะหมั้นกันแล้วเรียบร้อยเหลือแต่สิมีลูกค่ะ แล้วได้สิเอาลูกค่ะน้องอิหยังเกาะน้องโตเกียวบ่ผู้ชาย ชื่อผู้หญิงชื่อหยังเกาะ ผู้หญิงสิลูกเลาสิชื่อหยังเกาะ ผู้ชายว่าน้องโตเกียวแล้วผู้หญิงชื่ออิหยังนี่ล่ะบ่รู้คือกันจัก นะคะน้องกานต์ก็ลืมนะคะ ค่ะอุ๊ยนี่ล่ะค่ะมันเพิ่นบ่ได้สร้างกระแสดอกคันสิสร้างกระแสไปเพื่ออิหยังเนาะสู เพิ่นบ่ได้สร้างกระแสค่ะเพิ่นคบกันด้วยใจจริงนะคะ ที่เบิ่งซอมเบิ่งกันมานี่ก็เลาก็รักกันดีแล้วก็ หวานนะคะแล้วก็เฮ็ดตัวแบบหวานๆแบบเที่ยวนู่นนี่นั่นไปท่องไปเที่ยวก็เหมือนคู่รักธรรมดาทั่วไปค่ะ บ่มีอิหยังหลาย เราก็ ตอนนี้เราก็แบบ รู้สึกดีนะคะ ที่เห็นหัวหน้ามีความสุข มี ได้แบบ ได้เปิดเผยได้แบบโอ๊ยแบบรู้สึกภาพแบบดีใจนำเพิ่นค่ะที่เพิ่นได้อันนี้ แต่สำหรับน้องกานต์ก็ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ บ่ทันมีผัวค่ะ <laughs> ไผสิมาเอายายหล่อน หน้าว่าเป็นฮวก ฮวกหินคากนะคะ ค่ะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย ก็แค่สิมาเว้าเรื่องผู้ใหญ่บ้านกับหัวหน้าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นจั่งใด แล้วก็เรื่องที่ผ่านมาก็คือเคลียร์ไปแล้วนะคะว่าคบเพื่อสร้างกระแสหรือเปล่านะคะ อันนี้คือไม่ได้สร้างกระแสนะคะ เป็นคบกันจริงๆค่ะ มา 1 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ ณ ก่อนน้องกานต์สิเข้ามาอยู่ในอันเต้นอยู่วงนำเพิ่นอีกนะคะ ตั้งแต่ปีกายพู้นแม่นอยู่บ่ พวกตั้งแต่เขาเพิ่นคุยกัน เพิ่นคบกันตั้งแต่ปีกายแล้วนะคะ ก็เป็นปีหนึ่งอะ โอ๊ย ก็ปีหนึ่งอะ ประมาณนี้ล่ะ ก็โดนแล้ว เพิ่นก็บ่ได้คบเพื่อสร้างกระแส แล้วก็คบกันอายุห่างกันมันก็บ่ได้ดราม่าอิหยัง มันก็บ่ได้มีซีเรียส ฮักกันที่ใจนะคะ ฮักกันที่ใจ คันใจเฮาฮัก เฮาก็ฮักค่ะ เฮาบ่ต้องไปสนใจผู้ใดนะคะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็อย่า ว่าแต่เฮามีความสุขเฮาก็พอแล้วนะคะ ผู้ใดสิเว้าพื้นเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ก็อย่าค่ะ เฮาฮักของเฮา ชีวิตเฮา เฮาฮัก เฮาก็ต้องเลือกของเฮานะคะ คนอื่นสิเว้าจั่งใดก็อย่า เฮาต้องอย่าไปแคร์ค่ะ ไม่แคร์ค่ะ ไม่สนใจ เอาทำชีวิตให้เราให้ดีนะคะ น้องกานต์ก็บ่ได้ว่าหยังดอก กะบ่ได้ว่าสิมาดราม่าได้หยัง ก็แค่ว่าน้องกานต์ก็มาเว้าถึงเพิ่นนะคะช่วงนี้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมาก แล้วก็ที่แบบโด่งดังมากนะคะตอนนี้ ค่ะ กะจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องกานต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกานต์เฮ็ดคลิปนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้น้องกานต์บ่ค่อยมีคลิปเฮ็ด จักคิดเฮ็ดหยัง คือบ่ คันผู้ใดอยากให้น้องกานต์เฮ็ดอิหยัง ก็เม้นได้เลยค่ะ เม้นไว้เลย เดี๋ยวน้องกานต์มาเฮ็ดให้นะคะ โอเคบ่ มื้อนี้กะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมเด้อ ไผอยากให้เฮ็ดอิหยังก็เม้นไว้ใต้คลิปนะคะ เม้นไว้เลย
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ